สวัสดีครับทุกคนผมเคน ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอน WordPress เวอร์ชันห้า ตอนที่ สาม ในตอนนี้เคนจะมาแนะนำเมนูพื้นฐานต่างๆที่มีใน WordPress อย่างแรกถ้าเราเข้ามาหลังบ้านปุ๊บเราก็จะเจอหน้าควบคุมที่เป็นหน้าแรกของหลังบ้านเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่าหน้าแดชบอร์ด หน้าควบคุมนี้ก็จะเป็นพวกสรุปหรือว่ารายการรายงานต่างๆที่โดยสรุปมาแล้วออกมาโชว์ตรงนี้ อย่างเช่นสรุปว่ามีบทความกี่บทความ มีหน้ากี่หน้า มีกี่ความคิดเห็น แล้วก็กิจกรรมล่าสุดของเราเนี่ยคืออะไร และถ้าคนที่ติดตั้งปลั๊กอินต่างๆเพิ่มเติม ตรงหน้านี้ก็จะมีข้อมูลโดยสรุปที่ปลั๊กอินนั้นทำเอาไว้มาแสดงอยู่ตรงหน้านี้ได้ด้วย ตัวอย่างเช่นปลั๊กอินของ Google Analytics ก็สามารถเอาข้อมูลสรุปมาโชว์ตรงนี้ได้ว่าในช่วง เจ็ด วันของเรามีผู้ชมเข้าดูหน้าไหนของเว็บเราบ้าง ในส่วนของหน้าควบคุมจะมีเมนูย่อยอยู่ สอง อัน หน้าแรกก็คืออันนี้แหละ แล้วก็อัปเดต โดยตัวหน้าอัปเดตก็จะไว้อัปเดตส่วนต่างๆของ WordPress ซึ่งก็จะรวมเลยตั้งแต่อัปเดตตัว core หลักของมัน แล้วก็อัปเดตปลั๊กอิน อัปเดตธีม ซึ่งตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันถูกอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหมดแล้ว มันก็เลยไม่มีรายการอะไรขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าปลั๊กอินมีอัปเดต รายการปลั๊กอินที่เราสามารถอัปเดตได้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ ธีมก็เช่นกัน ถ้าเกิดธีมมีการอัปเดตก็จะขึ้นรายการให้เรากดอัปเดตได้ตรงนี้ ต่อมาก็เป็นเมนูเรื่องครับ ตัวเมนูเรื่องก็คือบทความนั่นแหละ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนเกี่ยวกับบทความทั้งหมด ต่อมาเมนูสื่อ เมนูสื่อก็จะเป็นพวกไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เอกสาร ไฟล์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำการอัปโหลดเข้าไปบนเว็บไซต์ของเรา ก็จะมาอยู่รวมกันในหน้านี้ทั้งหมด ต่อมาเมนูที่ชื่อว่าหน้า ก็คือหน้าต่างๆบนเว็บไซต์ของเรา ก็ง่ายๆแค่นี้เลย ถ้าเราอยากจะเพิ่มหน้าใหม่ เราก็มาเพิ่มหน้าใหม่ได้ในตรงนี้ ต่อมาเมนูความคิดเห็น ทุกความคิดเห็นไม่ว่าจะอยู่ในบทความไหน อยู่ในหน้าไหน ทุกความคิดเห็นเหล่านั้นก็จะมารวมกันอยู่ในหน้านี้ หน้าเดียวเลย อันนี้ก็จะเห็นว่าเรามีความคิดเห็นเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่อันเดียว ถ้ามีร้อยอันมันก็จะขึ้นร้อยรายการเลย ต่อมารูปแบบเว็บก็คือธีมของเว็บนั่นแหละครับ ก็เราสามารถมาเปลี่ยน แล้วก็เราสามารถเพิ่มธีมตรงนี้ได้ ก็คือกดไปก็จะเป็นการเพิ่มธีม ในส่วนรูปแบบเว็บเนี่ยก็จะมีเมนูย่อยๆอยู่ ห้า อัน เมนูต่อมาก็คือปรับแต่ง โดยปรับแต่งตรงนี้ก็จะอิงจากตัวธีมของเราเนี่ยมีออปชันอะไรให้เราปรับแต่งบ้าง ต่อมาก็จะเป็นเมนูย่อยที่ชื่อว่า Widget โดย Widget จะอิงจากตัวธีมนั้นมีการเจาะช่องให้เราใส่ Widget ลงไปได้ อย่างตัวอย่างธีมที่เห็นตอนนี้จะมี Widget ใส่ได้แค่ตรง footer เท่านั้น ถ้าเราลองมาดูที่หน้าเว็บ footer ก็คือตรงส่วนนี้ สังเกตได้จากตรงนี้จะเป็นค้นหา นี่คือเรื่องล่าสุด ความคิดเห็นล่าสุด ก็จะเรียงตามนี้เลยเห็นไหมค้นหาเรื่องล่าสุด ความคิดเห็นล่าสุด ในส่วนนี้จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่าธีมเหล่านั้นเนี่ยเจาะช่องให้เรามากแค่ไหน ต่อมาก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าเมนู ในส่วนนี้จะจัดการเมนูต่างๆในเว็บไซต์ของเรา ก็อิงกับธีมอีกว่าเราจะเลือกให้เมนูอันนี้ไปโผล่ตรงไหน ต่อมาเมนูย่อยตัวแก้ไขเนี่ยก็จะมีคำเตือนขึ้นมาก่อน ว่ากรุณาสนใจทางนี้ด้วยนะ แล้วก็มีรายละเอียดขึ้นมาให้เราอ่าน เขาก็จะเตือนว่าตอนนี้กำลังจะแก้ไขธีมของคุณโดยตรง เราแนะนำว่าไม่ควรทำเช่นนั้น เพราะว่าการแก้ไขธีมโดยตรงอาจทำให้เว็บคุณเสียหาย โอเค เคนก็จะกดว่าฉันเข้าใจ ก็ง่ายๆว่าตรงส่วนนี้ ถ้าใครไม่รู้เรื่องโค้ดเลย แนะนำว่าอย่ามาแตะส่วนนี้จะดีที่สุดนะครับ ต่อมาเมนูปลั๊กอิน เมนูปลั๊กอินก็คือส่วนเสริมต่างๆที่เราจะสามารถติดตั้งเข้าไปเพื่อเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆบนเว็บของเราได้ เพราะว่าโดยปกติเว็บ WordPress เปล่าๆที่ไม่ได้ติดตั้งปลั๊กอินเนี่ยก็จะเป็นแค่บล็อกธรรมดาเท่านั้น แต่ว่าตัว WordPress ก็ให้เราสามารถติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มได้ ตัวอย่างปลั๊กอินที่เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้ แล้วก็ใช้กันเยอะมากๆ ก็อย่าง Yoast เอส อี โอ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กอินช่วยเราในการทำ เอส อี โอ หรือว่าปลั๊กอินที่ชื่อว่า WooCommerce ตัวนี้ก็จะช่วยให้ WordPress ของเราเนี่ยมีตะกร้าสินค้าขึ้นมาได้ ประมาณนี้นะครับในส่วนของปลั๊กอิน ต่อมาเมนูผู้ใช้ก็คือ User ในเว็บของเราก็จะเพิ่มลบแก้ไขเปลี่ยนสิทธิ์ของ User นั้นๆได้ อันนี้ของเคนมีคนเดียว มันก็จะเป็นผู้ควบคุมเว็บ โดยสิทธิพื้นฐานของ User เนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยก็จะอยู่ในคำว่าบทบาท ที่ WordPress ทำมาให้เป็นพื้นฐานก็จะมีสมาชิกรับข่าว ผู้มีส่วนร่วม ผู้เขียน ผู้ตรวจทาน ผู้ควบคุมเว็บ โดยที่ถ้าเราใช้เว็บอยู่คนเดียวเนี่ย ก็กำหนดให้เราเป็นผู้ควบคุมเว็บได้เลย ส่วนถ้าเราอยากจะให้มีแอดมินคนหนึ่งคอยจัดการเนื้อหา เราก็อาจจะเลือกให้เขาเป็นผู้เขียน หรือว่าเราจะมีอีกคนหนึ่งที่คอยตรวจทานเนื้อหาก่อนที่จะเผยแพร่ออกไป เราก็เลือกให้คนนั้นมีบทบาทเป็นผู้ตรวจทานก็ได้เช่นกันครับ ต่อมาเมนูเครื่องมือก็อาจจะเป็นเมนูที่ใช้ไม่กี่ครั้ง เพราะเมนูในส่วนนี้ก็จะเป็นการ import export เนื้อหานำเข้าหรือนำออกเนื้อหาของเรา ก็จะใช้แค่ไม่กี่ครั้ง เมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนูตั้งค่าที่เคนทำไปในคลิปตอนที่หนึ่งนะ ก็สำหรับเมนูพื้นฐานต่างๆของ WordPress ที่มีมาให้ตอนแรกสุดก็จะมีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย